สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ คือคุณปีโป้สอบถามเข้ามาว่า วิธีการใส่ล้อหลังจักรยานเสือหมอบแบบง่ายๆเนี่ยทำยังไง อ่าขั้นแรกนะครับ เคล็ดลับก็คือว่าก่อนที่เราจะถอดล้อออกจากจักรยานนะครับ เราจะต้องปรับนะครับ จานหน้าใบเล็ก แล้วก็เฟืองหลังเล็กสุด แน่อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ คือถ้าคุณไม่ได้ปรับแบบนี้นะครับ คุณหนึ่งถอดก็ยากและสองใส่ก็ยากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยปรับเกียร์นะครับ แล้วก็ถอดล้อออกมา ถอดล้อง่ายๆครับ ยกออกมามันก็ออกแล้วนะครับ แล้วเวลาที่เราใส่เข้าไปนะครับ คือเกียร์เราเนี่ยถูกแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็แค่เอาไอ้ตัวโซ่เนี่ยไปวางไว้บนเฟืองหลังนะครับ วางไว้บนเฟืองหลัง เราอาจจะต้องจับตัวตีนผีช่วยนิดหนึ่งนะครับ แค่กดลงนิดหนึ่งมันก็จะกรึบเข้าไปแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นวิธีการใส่ล้อหลังแบบง่ายๆ ลองไปทำดูนะครับ